ให้ตั้ง goal กับตัวเองก่อนว่าอยากเรียนอะไร แล้วหลังจากนั้นคือราคาเท่าไหร่ แล้ว location อยู่ตรงไหน เหมือนแบบเหมือนมีแฟนใหม่เนาะ อยู่ไทยก็เป็นไทยก็เป็นแฟนคนหนึ่ง พอไปต่างประเทศก็คือแบบไปเริ่มต้นชีวิตกับแฟนใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Nice เหมือนเดิมค่ะที่ช่อง Nice Tales ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาเมาให้ฟังว่าตอนที่เลือกโรงเรียนเนี่ยในเลือกยังไงทำยังไงอะไรยังไงนะคะก่อนอื่นเลยคือโรงเรียนเนี่ยในเลือกเองในไม่เคยไปแบบ agent ส่วนตอนที่เลือกโรงเรียนเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่แบบเอ้ยจะยังไงดีแต่ก่อนอื่นเลยก็จะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ไปเรียนภาษาเท่านั้นนะ คือมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างมากมายในโลกนี้นะคะ ที่สามารถไปเรียนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเรียนภาษาเนาะ ตอนนั้นเนี่ยที่นายไปเรียนเนี่ยมันเป็นนายไปเรียนบัลเล่ ไปเรียนบัลเล่นะคะ คือนายเต้นไม่เก่ง แล้วก็ skill ที่จำเป็นต้องใช้ในวิชาชีพก็คือเต้น ซึ่งไม่เก่งเลยอ่ะ อยากไปเรียนเพิ่มนะคะ ก็เลยเอาตรงนั้นอะมาเป็น แรงว่าแบบเออ นี่แหละ คือสิ่งที่ฉันต้องไปนะคะ ตอนนั้นนะคะพอตัดสินใจได้แล้วเนี่ยว่าจะไปเรียนอะไรนายก็เลย มุ่งไปเลยว่าเออหาโรงเรียนนะ การหาโรงเรียนก็ง่ายๆค่ะ คือคือคือ search Google ธรรมดาเลยว่าโรงเรียนสอนอะไร อย่างสมมุติว่าโรงเรียน acting ในนิวยอร์กหรือว่าโรงเรียนภาษาในนิวยอร์กแล้วก็ specific area ไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากรู้ว่าโรงเรียนไหนเนี่ย offer วีซ่าสำหรับนักเรียนด้วยเนี่ย ก็คือ พิมพ์ลงไปเลยว่าแบบวีซ่านักเรียนนะคะ เป็นแบบ student visa language school อะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าอยากไปเรียน let's say ไปเรียนทำกับข้าวก็อ่ะ cooking school ที่ไหนดีลอนดอนอ่า วีซ่า student อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกเลยว่าโรงเรียนไหน ค่าโรงเรียนแบบไหน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เราไหวไหม ไอ้ที่สำคัญที่สุดคือ แต่ละโรงเรียนน่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ต่างกัน ตอนที่นายดูเนี่ย โรงเรียนเต้นที่นายดูเนี่ย มีประมาณ สี่ถึงห้า โรงเรียนที่สามารถ offer วีซ่านักเรียนให้ได้ ที่เน้นย้ำที่สุดคือ offer วีซ่านักเรียน คือเราต้องให้โรงเรียนเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้เราออกวีซ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางโรงเรียนเนี่ยเขารับเฉพาะคนในประเทศเท่านั้น บางโรงเรียนเนี่ยเขารับ international เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่โรงเรียนที่เปิดรับ international เนี่ย เราสามารถเข้าไปโดยการที่เขา offer visa เป็นสปอนเซอร์ให้เราได้ คือตอนที่นายเลือกโรงเรียนเนี่ยนายดูที่ cost ซะส่วนใหญ่ คือนายดูที่ตังค์ตังค์นายไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่ specific มาก อย่างสมมติ cooking school หรือแบบอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนมากว่าไปเพื่ออะไร มันจะแอบแพงนิดนึงนะคะ อย่างสมมุติแบบถ้าใครอยากมาเรียนทำกับข้าวที่ลอนดอนมี Le Cordon Bleu ที่ลอนที่ลอนดอน ก็ค่าเรียนก็แบบพุ่งปี๊ดอย่างกับเรียนแบบมหาลัยเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูนะคะ ต้องชั่งใจดูว่า แบบไหนที่จ่ายไหว แบบไหนที่โอเคกับเรา นายก็ตัดตัดตัด choice จนเหลือสองสองโรงเรียน สองโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ ค่าค่าเทอมใกล้ๆกัน โรงเรียนหนึ่งอยู่ uptown อีกโรงเรียนหนึ่งอยู่ downtown นายก็แบบเออเอาโรงเรียนไหนดีเนาะคือเราไม่ได้เลือกแค่ว่า cost ของค่าเรียนเท่านั้นนะคะ เราต้องดูไปที่แบบ cost ของค่าเดินทางด้วย แล้วก็ schedule ในการเรียน อันนี้สำคัญที่สุดนะสำหรับไนเวลาเลือกโรงเรียนคือ schedule ของการเรียน ถ้าสมมุติว่าไปแล้ว schedule เราไม่โอเค อย่างสมมุติโรงเรียนภาษาเนี่ย ถ้าไนจำไม่ผิดเนี่ย โรงเรียนภาษาเนี่ยจะมีแค่แบบ morning class afternoon class แล้วก็ evening class มี สาม อย่าง หรือไม่แน่ๆก็คือมีแค่ morning class กับ evening class มีแค่ สอง อย่างอะไรเงี้ย แล้วแต่โรงเรียน แต่คือสมมุติ morning ของเขาคือ morning จริงๆนะแปดโมงเช้า หรือแบบเก้าโมงเช้าอะไรเงี้ย แล้วนายไม่ใช่คนตื่นเช้านายไม่ชอบการไปโรงเรียนตอนเช้า แล้วคือนายรู้สึกว่า สมองนายเปิดรับตอนประมาณบ่ายโมง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือนายสามารถอยู่ไปจนดึกได้ แต่ว่าแบบตื่นเช้าไม่ได้ดิฉันตื่นเช้าไม่ได้อะไรประมาณอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนายก็จะเลือกโรงเรียนที่เราสามารถจัดตารางของตัวเองได้ ไอโรงเรียนแรกเนี่ยค่ะที่นายดูเนี่ยเป็นโรงเรียน downtown เป็นโรงเรียนที่แบบเฮ้ยดูดี คือดู visual tour แบบดูรูปโรงเรียนแบบโหดูดีมาก แล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งจะแบบดูเก่าๆดูแบบ เก่า เก่าตึกก็เก่า ห้องก็แบบมีอยู่ไม่กี่ห้องอะไรเงี้ย อีกโรงเรียนหนึ่งคือมีหลายห้อง คือถ้าเรียนแจ๊สไปห้องนี้ ถ้าเรียนนี่ไปห้องนั้นอะไรประมาณเนี้ย ก็แบ่งๆไปแล้วก็ โรงเรียนที่นายเลือกเนี่ย โรงเรียนเก่าๆ ห้องแต่งตัวเก่าๆ มีห้องอาบน้ำเล็กๆ แต่ว่าแบบทุกอย่างคือแบบเก่าหมดเลย แต่ว่าถูกกว่า แล้วก็เลือก schedule ในการเรียนได้ แปลว่า เขามี schedule มา แล้วก็ให้กระดาษมาหนึ่งใบ แล้วก็บอกว่าอยากเรียนอะไรก็จิ้มเลือก แล้วก็เรียน แล้วก็ติ๊กเข้าไปใน schedule ของเรา ให้ครบตามจำนวนชั่วโมงที่เขาบอกเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากเรียนอะไรก็ได้ คือทั้งหมดที่ให้มาเนี่ยมันก็จะมี list แบบโอ้เยอะแยะมากเลยนะคะ ว่าเราจะเรียนอะไร แล้วก็เราสามารถเลือกเองได้ว่าเราจะเรียนอะไร ส่วนอีกโรงเรียนนึงเนี่ยตารางก็จะคล้ายๆกันคือ Fix มาแล้วแหละว่าแต่ละคลาสอยู่เวลาไหนเราก็เลือกได้เหมือนกัน แต่ว่าเลือกได้ไม่ค่อยจะ เต็มที่เท่ากับโรงเรียนที่ไหนเลือก เพราะฉะนั้นนายก็เลยเลือกไปโรงเรียนเก่ากว่า ประเด็นคือถูกกว่าด้วยนะคะ คือถูกกว่านี้ไม่ใช่ถูกกว่าเฉยๆนะ คือถูกกว่าเยอะมาก <laughs> สำหรับตอนนั้นนะ คือเดือนละตอนนั้นในจ่ายประมาณเดือนละห้าร้อยมั้งห้าร้อยดอลลาร์นะคะ แต่อีกโรงเรียนนึงจะแบบเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูแล้วแบบเอ้ยก็ไม่ได้เยอะนี่หว่าห้าร้อยก็เจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ พอเราต้องจ่ายมันทุกเดือนอ่ะ เฮ้ยมันเยอะเหมือนกันเว้ย นับนับแล้วแบบปีนึงสองพันนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่างบเราเท่าไหร่ โรงเรียนภาษาบางทีอาจจะแบบเดือนละสามร้อยเดือนละสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่นะคะ บางโรงเรียนที่แบบเขามีไว้เพื่อคนที่ขอวีซ่าเพื่อที่จะมาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย คือไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะถูกลงหน่อยหรือว่าแพงกว่าหน่อย หรือว่าบางโรงเรียนที่เขาค่อนข้างซีเรียสแบบคุณจะมาเพื่อที่จะ สอบ TOEFL อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบมาเพื่อที่จะเป็น business English อะไรประมาณอย่างเงี้ย โรงเรียนแบบนี้ก็อาจจะแพงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกโรงเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบดูนิดนึงว่าประเด็นคือเราต้องการอะไร เอาให้ชัดเจนคือเราต้องการอะไร อยากเรียนอะไร ต้องการอะไร แล้วเวลาเราเลือกโรงเรียนเนี่ยมันจะง่ายมาก นะคะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้แบบเทคโนโลยีดีมาก เพราะฉะนั้นแบบโรงเรียนทุกโรงเรียนส่วนใหญ่เขามีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ เข้าไปดูรูปโรงเรียน เข้าไปดู location ของโรงเรียนด้วยนะ ว่าแบบเอ้ย location โอเคไหม อยู่แบบสมมุติโรงเรียนนี้ถูกมากเลยแต่อยู่บรอนซ์อะไรเงี้ย คือสมมุติบ้านเราอยู่ควีนส์โรงเรียนอยู่บรอนซ์ต้องใช้เวลาแบบชั่วโมงครึ่ง หรือแบบโอ้ยโรงเรียนนี้ดีมากเลยอยู่นิวเจอร์ซีย์คือแบบไม่ไม่ work นะคะ การที่ต้องเดินทางเยอะขนาดนั้น ต้องไปเรียนแต่เช้าต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ย พอ เฮ้ยเดือนแรกก็จะแบบโอ้ยฟิตไปแม่งทุกวันเลยตั้งแต่เช้าก่อนเข้าเรียนพอสักพักเออไม่ไม่ไหวละ <laughs> เหนื่อยเดินทางเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนิดนึงว่าแบบ อะไรคืออย่างที่นายบอกว่าเราไม่ได้ดูแค่ว่าราคาเท่าไหร่เนาะเราดูที่สิ่งที่เราจะเรียน เราดูที่ location ของโรงเรียน เพราะฉะนั้นไอ้หลาย ๆ อย่างพวกนี้มันรวมๆกันแล้วเราก็ค่อยเอามาเลือก อย่าตัดสินใจเลือกที่ถูกที่สุด เพราะว่าโรงเรียนที่ถูกที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดของเราก็ได้ คือจริงๆอะตอนที่นายไปเนี่ยไปโรงเรียนบัลเล่ก็จริงนะนายไม่มีพื้นฐานแบบพื้นฐานแบบเกือบจะ zero เลย คือตอนนั้นที่ไปเนี่ย คือไปเหมือนนับหนึ่งใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากจะได้คลาสที่แบบยากๆแบบไปแล้วแบบคือค่อนข้างเหนื่อยมากในช่วงแรกๆพอในไปเรียนในสิ่งใหม่ๆที่นายไม่เคยรู้ แล้วก็ มันต้องมันต้องใช้แรงใจเยอะพอสมควรเนาะที่จะแบบทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในไปของนายเองเนาะนายไม่ได้มีแบบผู้อุปการะคุณทุกท่านอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ ต้อง ฮึบนิดนึงนะคะแรงใจต้องแบบแข็งแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่ไปเรียนที่นู่นตอนแรกๆมันจะต้องปรับตัวอย่างสมมติในไปคือภาษาในค่อนข้าง โอเคเนาะไม่ใช่ว่าแบบภาษาดีนะโอเคคือพูดรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนายก็จะพูดกับคนที่โรงเรียนรู้เรื่อง จนหลังๆก็จะกลายเป็นแบบเป็นครอบครัว คือใน happy มากที่เลือกโรงเรียนนี้ เพราะว่าโรงเรียนนี้แบบ สุดท้ายแล้วคือการที่ไปเจอครอบครัวแรกของนายที่อเมริกา คือ happy มากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนเล็กๆ ทุกคนแบบ รู้จักกันหมด ครูรู้จักกันหมด ในสนิทกับ director ของโรงเรียนแบบเดินเข้าไปเฮฮาปาร์ตี้เมาส์มอยได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ย ถ้าเขามีเงินเหลือจากคลาสนะคะ คือมันเป็นเหมือนแบบ family business มากอะแบบเล็กๆอะไรเงี้ย ถ้าเขามีเงินเหลือจากคลาสเขาก็จะเอาเงินไปซื้อแบบแซนด์วิช Subway อะที่มันยาวๆเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่า นักเต้นกินได้ไม่เยอะ ก็หั่นเป็นแบบชิ้นน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแซนด์วิชยาวๆก็แบบได้เป็นแบบชิ้นเล็กๆสิบอันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะแบบมารุมกันแบบกินแซนด์วิชด้วยกันหรือแบบบางวันแบบเป็นเป็นพิซซ่าแบบถาดใหญ่ คือนิวยอร์กพิซซ่าจะใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใหญ่มากอะเต็มโต๊ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะเขาก็จะหั่นจนแบบสไลด์เล็กลงมาอะไรเงี้ยทุกคนก็จะได้แบบยาวๆหนึ่งสไลด์อะไรประมาณนี้ แต่ก็คือทุกคนก็มานั่งแบบปาร์ตี้อยู่ในห้อง director กินแซนด์วิชกินปิกนิกกันอะไรเงี้ยค่ะหลังจากเลิกเรียน ก็มีความสุขเนอะ happy คือ อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าเราเลือกอะไรในเลือกโรงเรียนเล็ก มันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ community เนาะทุกคนแบบมารวมกันเป็น family ถ้าในเรื่องโรงเรียนที่ใหญ่ดูแบบเป็นทางการ ทุกคนก็จะแบบฉันมาเรียนตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรนะคะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกคือถ้าเวลาจะเลือกโรงเรียนก็คือ ดูว่าเราอยากไปเรียนอะไร ได้โปรดอย่าถามตัวเองว่า วีซ่านักเรียนได้ยังไง แต่โปรดถามตัวเองว่า อยากไปเรียนอะไร คือการได้วีซ่านักเรียนแปลว่าเราต้องเป็นนักเรียนถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนักเรียน อยากเรียนอะไร อยากเรียนอะไร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าก่อนอื่นเลยขอให้ตั้ง goal กับตัวเองก่อนว่าอยากเรียนอะไร แล้วหลังจากนั้นคือราคาเท่าไหร่ แล้ว location อยู่ตรงไหน เปิด Google Map เลยมันอยู่ตรงไหน แล้วที่สำคัญที่สุดคือ เราชอบแบบไหน คือเราตั้งสเกจ u ของตัวเองได้ไหม เราจัดการชีวิตของตัวเองได้ไหม การที่ไปที่นู่นคือเหมือนแบบเหมือนมีแฟนใหม่เนาะ อยู่ไทยก็เป็นไทยก็เป็นแฟนคนหนึ่ง พอไปต่างประเทศก็คือแบบไปเริ่มต้นชีวิตกับแฟนใหม่ แล้ว แฟนอาจจะเป็นแฟนเมกแฟนคนนี้คืออเมริกัน แฟนคนนี้คือออสเตรเลีย แฟนคนนี้คืออังกฤษ แต่ละประเทศก็มี character ที่ไม่เหมือนกัน มีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ ตั้งใจให้แน่วแน่ว่าอยากเรียนอะไร มันก็จะได้มีความมุ่งมั่นว่าแบบ ฉันจะไม่ท้อนะ เพราะนี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำ คือตอนที่ไนไปเนี่ย ตอนแรกบอกเลยว่าสามเดือนแรกท้อมาก ไม่ได้มากนะ มาก มากสุดเพราะว่าคือด้วยความที่ไนไปเรียนเต้น มันต้องใช้ร่างกายเยอะมาก แล้วต้องทำงานไปด้วย ซึ่งก็ต้องใช้ร่างกายเหมือนกัน คือไปเป็นแบบ labor work เนี่ย มันต้องใช้ร่างกายเยอะมาก เพราะฉะนั้นตื่นมาคือแบบขยับแขนขยับขาแทบไม่ได้เลย เพราะว่าเต้นบัลเล่ต์มันเหนื่อยมาก ขาก็ปวด แขนก็ปวด ยกจานยกอะไร โอ้ตายแบบปวดหัวปวดกระบาลไปหมด เพราะฉะนั้นแบบ ตอนสามเดือนแรกมันแบบเหนื่อยจนแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันผ่านพ้นไปได้มันก็จะแบบอยู่ตัวเนาะ มันก็จะ happy ไปเองนะคะ ว่าแบบเออเราอยู่ตัวแล้วเราก็ไปต่อได้แหละ ก็ขอให้เพื่อนๆที่แบบวางแผนว่าจะไปอะไรเงี้ย ก็หาที่ที่อยากเรียนนะคะ แล้วก็ได้ในที่ที่แบบ happy ขอให้ทุกคน happy ละกันนะคะ ถ้ามีอะไรอยากถามก็อย่าลืมนะจ๊ะ ข้างล่างนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะ subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ ที่ช่อง Nice Tales ค่ะ ไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย